ยินดีต้อนรับสู่การฟังนิยายเสียงของ เดียทิรา พบกับฟิกป๋อจ้านเรื่องใหม่ของนามปากกา ปั่นฟิกจนขอบตาดำ เรื่องไม่รักผมก็ไม่เป็นไร ตอนที่2อดีตที่เลวร้าย หวังอี้เฉิน เด็กหนุ่มชั้นมัธยมม.5 คนที่เซียวเจียวจิ้นตกหลุมรักจนหมดหัวใจ และหวังอี้เฉินเองก็รักเซียวเจียวจิ้นมากเช่นกัน เขานี่แหละ คนสำคัญอีกคนของเซียวเจียวจิ้นที่ลุงพวกนั้นเอ่ยถึง ที่โรงเรียน จิ้นเกอหายไปไหนตั้ง3 วันแล้วนะ ติดต่อก็ไม่ได้ โรงเรียนก็ไม่มา หวังอี้เฉินนั่งบ่นด้วยความหงุดหงิดอยู่ตรงโต๊ะนักเรียนที่เขานั่งเป็นประจำ พร้อมกับพยายามติดต่อหาคนพี่ไม่มีหยุดพัก จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับพี่หรือเปล่านะ หวังอี้เฉินไม่สบายใจด้วยความที่ติดต่ออีกฝ่ายไม่ได้ มันเลยยิ่งร้อนใจมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ต้องวิ่งออกจากห้องเรียน เพื่อที่จะออกไปหารุ่นพี่ม.6 ที่ชื่อเสี่ยวเจียวจิ้น แต่ในระหว่างที่วิ่งไป ก็บังเอิญได้เจอคนที่ตามหาอยู่พอดี จิ้นเกอ เสี่ยวเจียวจิ้น จิ้นเกอ เขาตะโกนเรียกชื่อของอีกฝ่ายไปหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าคนที่เดินก้มหน้าคอตกกำลังใจลอยอยู่ จนไม่ได้ยินเสียงที่คนน้องเรียก หวังอี้เฉินรีบวิ่งมาให้ถึงตัวคนพี่ พร้อมกับสวมกอดร่างบางด้วยความคิดถึง เสี่ยวเจียวจิ้นที่เหม่ออยู่ก่อนหน้าก็ตกใจ แต่เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ก็ค่อยๆมีน้ำใสเอ่อคลอออกมาจากหน่วยตา แต่ว่า ไม่ได้นะ เราจะร้องไห้ต่อหน้าอาเฉินไม่ได้เด็ดขาด ร่างบางคิดในใจ เขาต้องการเก็บอาการพวกนั้นเอาไว้ และสิ่งที่ต้องแสดงออกมาก็คือความเกลียดชัง สองมือบางผลักอกแกร่งให้ถอยออก นั่นทำให้ร่างหนานึกแปลกใจว่าคนพี่เป็นอะไร เพราะพฤติกรรมแบบนี้เสี่ยวเจียวจิ้นไม่เคยทำกับเขามาก่อน จิ้นเกอหายไปไหนมา ผมโทรหาก็ไม่รู้ตั้งกี่สไม่ใช่เรื่องของนาย ประโยคที่เย็นชานี้ทำให้หวังอี้เฉินถึงกับหยุดชะงัก พี่เป็นอะไรครับ หากมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็บอกผมได้เลยนะ ผมจะช่วยพี่เอง <laughs> ปากบางกระตุกยิ้มมุมปาก เขานึกไปถึงเรื่องที่คุณลุงพวกนั้นพูด ว่าที่แท้แล้วหวังอี้เฉินนั้นรวยมาก จึงคิดที่จะไปทวงเงินที่พ่อเขาติดจากเด็กม.5 ถ้าหากว่าเขาไม่ยอมจ่ายหนี้ให้กันดีๆ ก็จะตามทวงจากคนรอบข้างแทน พอจบความคิดที่นึกถึงเรื่องที่พวกคนทวงหนี้พูด เขาก็เงยหน้าที่ฟกช้ำจากการโดนซ้อมขึ้นมามองจ้องตากับคนน้อง และทันใดนั้นหวังอี้เฉินก็ตกใจมาก เมื่อได้เห็นบาดแผลกับรอยฟกช้ำบนใบหน้าสวย ที่เขาชอบมองอยู่เป็นประจำ
เกิดอะไรขึ้น ใครมันเป็นคนทำ
ใบหน้าหล่อคมนั้นเผยความเกรี้ยวกราดออกมาอย่างเห็นได้ชัด มันดูน่ากลัวต่างจากคนน่ารักคนเดิมที่เสี่ยวเจียวจิ้นเคยเห็นอยู่ตลอด
อาเฉิน
ต่อไปนี้ อย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีก ฉันไม่ชอบเกี่ยวข้องกับพวกคนรวย
อะไรนะ นี่พี่รู้เรื่องนั้นได้ยังไง
มันไม่สำคัญ ว่าฉันรู้ได้ยังไง แต่สิ่งที่สำคัญ คือฉันเกลียดพวกคนรวย นายเคยบอกว่าบ้านนายก็เหมือนบ้านฉัน ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกับฉัน แต่ที่จริงแล้ว นายเป็นทายาทนักธุรกิจใหญ่ของประเทศนี้ นายโกหกฉันทำไมอาเฉิน สิ้นเสียงนั้นสองมือบางก็ผลักไหล่ทั้งสองข้างของคนตรงหน้าทำให้อีกฝ่ายต้องเซถอยหลังไปอีกก้าว
ผมต้องโกหกก็เพราะพี่นั่นแหละ
นายว่าไงนะ โทษฉันงั้นเหรอ
ใช่ เพราะถ้าผมไม่โกหก จิ้นเก๋อก็คงไม่ยอมคบกับผม และเราก็คงไม่มีอะไรกันแบบนั้น
ประโยคนั้นทำเอาคนฟังถึงกับกลืนน้ำลาย ที่พวกเขาดันมีอะไรกันทั้งที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ที่ผมต้องโกหกมันก็เป็นเพราะพี่ ผมหาเสื้อผ้าเก่าๆมาใส่ ซื้อของราคาถูกมาใช้ ทำตัวให้ยากจนเข้าไว้ก็เพื่อพี่ เพราะถ้าพี่รู้ว่าผมมาจากตระกูลที่รวยล้นฟ้า พี่ก็คงไม่มีทางยอมชอบผม
พอได้แล้วอาเฉิน อย่าพูดเรื่องพวกนั้นออกมาเลยนะ ร่างบางได้แต่คิดในใจ ทำไมต้องมาฟังอะไรแบบนี้ ตอนที่เขาจะต้องไปด้วย ทั้งที่จริงแล้วก็ไม่ได้โกรธเรื่องฐานะของหวังอี้เฉินเลย แต่ที่ยกเอาเรื่องนี้มาอ้าง เพราะมันเป็นเรื่องเดียวที่จะเอามาใช้บอกเลิกกับอีกฝ่ายได้ก็เท่านั้น ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดพวกนี้ จากปากของหวังอี้เฉิน ในเวลาที่เจ็บปวดใจแบบนี้ แต่ถึงจะเจ็บปวดมากแค่ไหน เขาก็ต้องทำเป็นเข้มแข็ง และพูดจาแรงๆใส่อีกฝ่ายไป
โง่ชะมัด พี่ว่าไงนะ นี่พี่มองว่าสิ่งที่ผมทำมันโง่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ เป็นคนรวยดีๆไม่ชอบ แต่ดันอยากจนเพียงเพราะนายชอบฉันเนี่ยนะ ไม่เรียกว่าโง่แล้วจะให้เรียกว่าอะไร
จิ้นเกอ พี่เป็นอะไรไปทำไมพูดกับผมแบบนี้ล่ะครับ
สองมือหนาจับที่สองแขนของร่างบาง แต่ก็ถูกมือบางปัดออกอย่างไม่ใยดี ไม่ต้องมาทำน้ำเสียงแบบนั้น เพราะฉันไม่ชอบ และไหนๆเรื่องมันก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันขอบอกนายเลยแล้วกันว่า
ไม่นะ
หวังอี้เฉินรีบเอ่ยแทรกขึ้นมา เขาไม่อยากได้ยินคำนั้น คำที่เขาเดาออกว่าคนพี่จะพูดว่าอะไร
อย่าพูดมันออกมานะพี่ อย่าพูดมันเด็ดขาด
น้ำเสียงของเขาเริ่มสั่นเครือขึ้นเรื่อยๆ น้ำใสก็เริ่มคลอออกมาทั้งสองหน่วยตา แต่ดูเหมือนว่าเสี่ยวเจียวจิ้นจำเป็นต้องพูดมันออกมา เราจบกันแค่นี้เถอะ ต่างคนต่างอยู่ ฉันไม่อยากเป็นแฟนนายอีกต่อไปแล้ว เราเลิกกันเถอะนะ ในที่สุดก็พูดออกไปได้สักที และคนตรงหน้าก็ยืนค้างนิ่งไปแล้ว เด็กหนุ่มทั้งสองยืนนิ่งกันทั้งคู่ ทุกอย่างมันว่างเปล่าไปหมด หัวใจมันวาบวิวร่วงลงไปอย่างตาตุ่ม มันเจ็บปวดอย่างแสนจะทรมาน อย่างที่ไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาเปรียบเทียบกับความเจ็บปวดในครั้งนี้ได้ ทำไมกันนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เสียงฟ้าคำรามดังมา พร้อมกับเมฆฝนที่เคลื่อนตัวลอยอยู่บนฟ้า ไม่นานเม็ดฝนก็หล่นลงมาอย่างหนักเหมือนพายุเข้า ร่างบางก้าวขาที่อ่อนล้า เดินสวนคนน้องที่ยืนนิ่งไป แต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อถูกเสียงของอีกฝ่ายเอ่ยรั้ง
พรุ่งนี้ผมจะไปรับพี่มาเรียนด้วยกันเหมือนที่เคยทำนะครับ
หวังอี้เฉินเอ่ยบอกอย่างกับคนที่ไม่ยอมรับ เขาจะไม่ยอมเลิกรากันง่ายๆแบบนี้เด็ดขาด แต่คำบอกของเซียวเจียวจินกลับทำให้เขาต้องหมดหนทางจะไปต่อ ฉันลาออกแล้ว เอ่ยจบเซียวเจียวจินก็ค่อยๆเดินตากฝนออกไปจากที่นี่ ส่วนคนน้องก็ยืนตากฝนอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน แต่ว่าเรื่องพวกนั้นมันผ่านมา5 ปีแล้ว ตอนนี้เซียวเจียวจินอายุ 23 ปี และเขาก็ยังคงทำงานหนักเพื่อใช้หนี้ให้พ่อตลอด 5 ปีที่ผ่านมาทำให้เรียนไม่จบชั้นมัธยมปลาย และไม่มีโอกาสได้เข้ามหาวิทยาลัยเหมือนคนรุ่นเดียวกัน
จบการย้อนอดีตและกลับมาที่ปัจจุบัน
ผ่านไป5 ปีแล้ว แต่ทำไมหนี้สินที่มีถึงยังไม่ลดลงบ้าง ดอกเบี้ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ถ้าไม่จ่ายไอ้พวกนั้นก็มีเรื่องมาขู่กันอยู่ตลอด ชีวิตในตอนนี้มันเหมือนหนีไม่พ้นคำว่าน่าสมเพชไปสักที ทำไมกันนะ แม้แต่จะตาย สวรรค์ก็ยังไม่เป็นใจเลย ลองผูกคอตายมาตั้งหลายครั้ง ถ้าไม่มีคนมาเห็นทันก็เชือกขาด พอกระโดดลงแม่น้ำแล้วกลั้นหายใจก็ทรมานจนเกินไป เพราะดันว่ายน้ำเป็น สุดท้ายก็โผล่หัวขึ้นมาจากน้ำเพราะทนไม่หายใจไม่ได้ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ละทิ้งความพยายาม เพราะเคยขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึกสูง แต่ก็ดันไม่กล้ากระโดดลงมาเพราะกลัวความสูง เลยคิดหาวิธีอื่น จึงวิ่งไปให้รถชนแต่ก็เจ็บตัวเปล่าๆ เพราะถ้าไม่โดนเฉี่ยวแค่เล็กน้อย คนขับรถก็หักหลบจนเกิดอุบัติเหตุทำให้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไปอีก และเป็นเขาที่ยังอยู่ดีโดยไม่เป็นอะไร ทั้งที่อยากตายแท้ๆ จะมีก็แค่ถลอกนิดหน่อยจากการโดนรถเฉี่ยว ดูสิ แค่คิดที่จะตายยังยากเลย เพราะงั้นจึงต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากแบบนี้ต่อไป คนบางคนไม่อยากตาย แต่กลับต้องลาโลกไปเร็วกว่าที่คิด ส่วนคนที่อยากตายดันไม่ตายสักที เลยต้องใช้ชีวิตที่ไม่อยากอยู่นี้ต่อไปอย่างเฉยชา ตอนต่อไปจะเป็นชีวิตที่น่าสงสารของนายเอกเรานะคะ <laughs> ชีวิตต้องดิ้นรนสักหน่อยแล้วค่ะ เพื่อความดราม่าของเรื่องนะคะ ใคร <laughs> ที่สงสารน้องก็ เป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันนะคะแล้วก็ทุกคนสามารถตามไปอ่านกันได้ที่แอปสีฟ้านะคะ หรือจะเรียกว่ารีดอะไรนั่นเองค่ะ นิยายได้จบไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทำการอัปเดตไปหลายเรื่องหลายตอนอัปเดตไปหลายตอนแล้ว แต่เขียนจบแล้ว เรื่องนี้ได้ฟังจนจบได้อ่านจนจบกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขียนจบแล้ว <laughs> มีหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ ที่เดียแบบว่าพยายามที่จะให้มันจบแต่มันไม่ได้จบเนาะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยจบแล้วค่ะ แล้วก็เผยแพร่ดังนั้นจบแน่นอน ทุกคนสามารถเข้าไปค้นหาปั่นฟิกจนขอบตาดำในลิสต์อะไร หรือจะพิมพ์ชื่อเรื่องนี้ เรื่องว่าไม่รักผมก็ไม่เป็นไรได้เลยนะคะ แล้วก็จะเจอเองเอาละค่ะ พอหอมปากหอมคอไม่พูดเยอะ เจ็บคอมากเพราะว่าดัดเสียงหลายเสียงเหลือเกิน ดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนที่3นะคะ ขอให้สนุกกับการฟังเสียงของเดียนะ บ๊ายบาย